สวัสดีครับพบกับผมอีกครับ อากาศเชยบุตรครับมื้อนี้ครับ ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ บ้านน้ำมันน้ำมันคน นะครับเป็นมาซอยผู้ประสบวาตภัยครับพี่น้องครับโอ้ผู้ซอยม่วนตัวสุดยอดอีหลีคุณ อ่าผู้ช่วยประมวลครับขึ้นเทิงเทิงๆเลยแล้วมุงหลังคาครับมื้อนี้ครับ อ่าทางกำนันอยู่เทิงๆครับโอ้ย ครับส่วนผู้ใหญ่สมชายอยู่ข้างลุ่มนะครับพี่น้องเอ้ย นะครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดนะครับมาซอยเหลือผู้ประสบภัยครับ อ่าวาตภัยครับ เจ๊น้องนะครับ ครับเสียเชิดนะครับมื้อนี้ อ่าทางผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้าน ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านกำนันสุเทพพงษ์จันทร์ครับพี่น้องท่านผู้ใหญ่สมชายแพงศรีครับ
โอ้หมู
อ่ามาซอยเหลือกันครับผมก็เข้ามา อ่าในช่วง อ่าใกล้สิแล้วแล้วครับโอ้พี่น้องเอ้ยติดภารกิจครับเนี่ยนี่ครับต้องขอขอบพระคุณ นะครับทางกำนันทางผู้ใหญ่บ้านนะครับและผู้ซอยแล้วก็ทีมงานครับที่มาซอยกัน อ่ามุงหลังคาให้ผู้ประสบวาตภัยครับอ่าพายุเข้านะครับในมื้อนั้นนะครับที่ผมถ่ายคลิปไว้นะครับให้พี่ให้น้องนะครับ อ่าเพิ่นดีใจหลายนะครับอ่า มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมาซอยมุงหลังคาครับ อ่าก็ดีอย่างครับ อ่าส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่นออกเองครับอ่าเนื่องจากว่ารอบ่ได้นะครับลูกหมูมันพูดนะครับเบิ่งดูมันร้อนแดดครับ บ่ได้เด้วางใดนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่าเอาดิซอยแรงซอยแรงซอยแรงเจ้า อ่า ส่วนอ่าค่าของค่าอุปกรณ์ก็คงเจ้าได้รับผิดชอบบ่หรือจั่งใดค่อยว่ากันอีกรอบหนึงแต่ว่ามุงไว้ก่อนเฮา ซอยกันครับพุ่นกำนันอยู่เทิงหลังคาผู้ใหญ่บ้านสมชายอยู่ข้างลุ่ม
เอาเตาเด้ผู้ใหญ่ไส้น่ะ
เนี่ย เบกันครับอ่ากำนันอยู่บน
ครับ เอาอยู่บ่
ผู้ใหญ่อยู่ล่างนะครับโอ้ยพี่น้องนำคลิปดีๆมาฝากอีกครับ
ครับ
เอ่อขอกำลังแรงใจให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเด้อครับพุ่นสทนรินทร์เล่าพักผ่อนกับผู้ใหญ่สมชาย เนี่ย อ่ากินน้ำโคกถ่าผู้อยู่เทิงก็กินน้ำเย็นนะครับอ่าผู้ยังลมกินน้ำโคกนะคุยกัน อ่าคนเฮฮาครับอ่าตามภาษาคนมาเจอกันครับ อ่าซอยเหลือกันแดดยามันว่าซั่นเพิ่นว่าซอยกันไป นะครับพุ่นอันกำนันอยู่เทิงพุ่นครับใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วเร่ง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 เฮาว่าซั่น อ่าอ่าดิตนลูกหมูนะครับอ่าทาง อ่าเจ๊น้องกับเสี่ยเชิดเพิ่นก็ซอยเหลืออ่าหมู่บ้านมาตลอดนะครับเฮาต้องซอยกันนะครับเราว่านี่ใกล้สิแล้วแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับโอ้ดีใจกับเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย เนี่ย
บ่
ผู้ใหญ่สมชายมาตรวจความเรียบร้อยเป็นจั่งใดเร่งแหน่อันนี้คำเอาดินี่ว่าซั่น อ่านะครับ อ่า มาซอยกันเนาะครับคุณลูกหมูยังนอนอยู่ก็มีนอนอยู่ โอ้มีตรวจมันเนาะครับพี่น้องเอ้ยตากแดดตากลมหลายมื้อ ฝนก็ตกลงมา
เห็นแล้วแล้วบ่
ทางเพิ่นก็สแลมมุงไว้ท่าครับนี่ใกล้สิแล้วแล้วครับ
โอ้ยังบ่แล้วเลย
โอ้ บิ๊กมอสนะครับโอ้ ครับเสียยอดอยู่เทิงๆครับยอดเพชรนะครับผู้ช่วยประมวล อยู่ข้างบนนะครับท่านกำนันอยู่ข้างบนนะครับส่วนข้างล่างผู้ใหญ่สมชายกับสทนรินทร์ครับ เอานำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับซอยเหลือผู้ประสบวัตภัยครับนี่ครับแล้วแล้วครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาดูรับชมคลิปของผมครับขอบคุณหลายๆครับ